ป่าเห็ดสวีเดนนะคะ เดินสะดวกมาก บลูเบอร์รี่ก็เก็บตรงนี้ค่ะ เห็ดเริ่มออกแล้ว ดอกเล็กๆ บางวันมาเก็บเห็ดก็จะมีกวางป่า กระต่ายป่า เต็ม พื้นที่ตรงนี้นะคะ อากาศดีค่ะ กวางก็จะออกมาหากิน เช้ามืด ก่อนตะวันจะตกดิน กลางวันเขาจะเข้าป่าลึก ป่านี้กว้างใหญ่ สุดลูกหูลูกตา ป่านี้ไม่มีหมีนะคะ มีหมูป่า มีกวางป่า มีกระต่ายป่า อู้ อากาศเย็นสบาย ข้างในนู่นนะเห็ดเยอะมากเลย ตรงทางเดินก็ใช่นะคะ ออกเต็มไปหมดเลยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มดอกเล็กๆ อยู่ใต้มอสค่ะ เห็ดกำลังขึ้น ปีนี้ฝนดีเห็ดคงจะเยอะปีนี้ค่ะ ป่าสวยมาก เก็บเห็ดง่าย เห็ดผึ้งหวาน เห็ดเหลืองมันปู เห็ดผึ้งขาลาย เห็ดปลวกสวีเดน ขึ้นเต็มค่ะ